เรารอสัตว์
ต่อสัตว์เหรอ ให้มันเข้าแถวกันใช่ไหม
ไม่เข้าแถว
ทำไมล่ะ
ให้มันเป็นวงกลม
อ๋อต่อเป็นวงกลมวงกลมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ชื่อของวงกลม
Circle
ทำเป็นวงกลม ทำเป็นวงกลมอย่างนี้ ทำไมวงกลมใหญ่ๆ
วงกลมใหญ่ๆภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Circle
ใหญ่ๆ ใหญ่ๆภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Big circle
Circle.
ใช่ เอาหินไว้ตรงไหนเอาหินไว้ตรงกลางได้ไหม
ไม่ใช่ ใช่
ต้องแบบนี้
นั่งแบบนี้
ให้มันติดตูดกันนิด จม
ย้อนเลย
ล้มเลย
มาลุก
มันยืนไม่ได้ ยืนได้นะ
Circle.
นี่นี่ไม่งั้นมันก็ไม่เป็นวงกลมสินี่
อาจจะเป็นวงกลมใหญ่ๆเอ๊ะมันทำแบบนี้ทำไมนี่
แล้วก็มันจะได้หันหน้าไปหาเพื่อนมันบ้าง เห็นไหมมันจะเป็นวงกลมแล้ว
อะไรแบบนี้ถ้ามันชนหา
จมไม่เรียนเก็บตุ๊ก ก้อนหินอีกหนึ่งอัน ให้ต้นไม้อยู่ตรงกลาง เอาเอามันห่างกันแท้ทำไมมันไม่เป็นวงกลม ทำไมมันไม่เป็นวงกลม
วงกลมหายไปไหน
เออ
ตัวนี้หายตัวนี้หาย
ก็เอามันมาใกล้ๆกันอย่างนี้นี่ก็ทำให้มันเล็กๆลงนิดนึง นี่นี่
Circle.
นี่ อย่าขึ้น
Circle.
รถเตรียมให้มันหนี
เตรียมให้มันนี้ คุณประยุทธ์
ใช่เลย ชนมันทำไม
มาชนขาแม่
ชนขาแม่เลยแม่ตกใจเลย นี่ Tarzan เป็นยักษ์ Tarzan เป็นยักษ์ จะมาเหยียบสัตว์ โอ้ย ให้ไก่จิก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 เลย
สวัสดีค่ะ มาดูเด็กๆเล่นกัน ต่อ
เป็นยักษ์
สัตว์เป็นวงกลม จินตนาการของเขาว่า
ให้น้องไปอยู่ในวงกลมได้ไหม
น้องอยู่วงกลม
น้องมานั่งได้นี่นะ
น้องเป็น
ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
น้องเป็นยักษ์
เมียนเลยจับ
ดูบายบายน้องชนัง
ตอนใช้ยักษ์ไหม
แต่ก็เตยจักกำปุบละละอะไร
อืม
เนี่ย มันจะมี
มันเป็น
มีสีตาใหญ่
ถ้าทางเอาไปเป็นอย่างนี้
ๆ